ครับสวัสดีครับพี่สาว
สวัสดีค่ะ
โอ้โห วันนี้นะฮะไม่ได้เจอกันนานเลย
กี่ปีแล้วเรา
ตั้งแต่หลังโควิดนะเนาะ
ตั้งแต่งานบวช
งานบวช
งานบวช
อ่
บวชวิชัย
บวชลุงศักดิ์
า ไม่ได้เจอกันเลย
ใช่ที่พี่ไป
ตั้งแต่ปีหกสามหก
อื ม นี่ก็มาพบ
ตั้งแต่
สามไหม
กันใหม่
โควิด
เออหกสาม
ระบาดหนักๆช่วงนั้น
อืม วันนี้มาพบพี่สาวนะฮะ ก็อ้วนท้วนแข็งแรงสมบูรณ์ดี
จำมั่ม
จำมั่ม
จากคนธรรมดากลายเป็นกลายเป็นอบตแล้วตอนนี้
<laughs> อ่านี่อบตนะไม่ใช่ธรรมดานะฮะ
อบตแล้วนะคะ
อ่า
อบตมัมมัมวันนี้เอาชุดทำงาน
อบต นะฮะ วันนี้อยากได้ในสิ่งที่ดีๆ
คิดได้แล้วเนี่ย
จากพี่จังเลย เพราะว่าเป็นตัวแทนอะไรหลายๆอย่างให้กับสังคมอยู่ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มหมู่บ้าน ไม่ว่าชุมชนอุตสาหกิจอะไรต่างๆ ต้องมาปรึกษาพี่นาคนสวยของเรานะฮะ
ก็มีความรู้หลายเรื่อง
เออ
แต่เรื่องเกษตรนะคะ เรื่องอื่นไม่ถนัด
จ้า <laughs>
ไอ้ถามหวยนะไม่ซื้อ ไม่เป็นคนไม่ซื้อหวยไง
เออ เออ พี่นาไอที่ว่าโครงการมาใหม่ๆนี่เขาเกี่ยวเกี่ยวอะไร
ตอนนี้พี่จะทำนาหน่อไม้ฝรั่งกับเลี้ยงไหม
เพื่อ เลี้ยงไหม หน่อไม้ฝรั่งนั้นพอทราบอยู่ เอาเรื่องไหมก่อน เพราะว่าเป็นวิทยาทานก็แล้วกันเนาะ
อืมต้อง
เผื่อท่านใดที่สนใจที่อยู่ใกล้ๆใน อ่านครราชสีมานี่ปรึกษาได้ไหม
ได้
อ่า พี่นาได้เลยแล้วเข้าร่วมร่วมได้ไหม
ได้ค่ะยินดี
อ่าในการเลี้ยงไหม
ตอนนี้อยากชวนสมาชิกมาเลี้ยงอยู่
อ่า
หาสมาชิกเลี้ยงเพิ่มอยู่มันเป็นอาชีพที่ไม่ต้องใช้เคมีไง
ครับ
มันปลอดภัย
อ่า
ปลอดภัยกับตัวเราเอง ปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อม ว่าเรามาคิดถึงว่าทำงานได้เงินแล้วเราป่วย มีความหมายอะไรอ่ะ
เนาะ
ใช่ไหมที่ว่า
เออ
อยู่ได้แบบสบายๆไม่ลำบากมากก็ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงดีกว่า
ใช่ไหม
วันหนึ่งเรามาทำงานได้เงินเยอะแยะ มีเงินหลายๆเยอะแยะเป็นล้านๆแต่แล้วพอป่วยมาจะเหลืออะไรอ่ะ หมดทุกอย่างเป็นศูนย์
เดี๋ยวนะ แม่ แม่วานวานไปเอาใบไอ้นั่นมาให้หน่อยนะ
อะไร
อาหารอาหารของของของหนอนอะ สักใบเออใบหมอนอะใกล้ๆมีไหม
ใบหม่อนใบหม่อน
อ่า
ไม่มีหรอกมีแต่ตรงนู้นแหละ
อ่า เดี๋ยวต่อกันเลยนะฮะ ว่าทำไมถึงคิดที่จะหารายได้ให้กับพ่อแม่พี่น้อง ชาวสวนชาวไร่ ถามความรู้สึกฮะ
เบื่อ เบื่อ เบื่อเกษตรที่ใช้เคมี แล้วมีความรู้สึกว่าเหนื่อย
อืม
อายุมากแล้วไง
อื
อ่าอายุมากแล้วก็จะหันมาทำอะไรที่มัน
ม
ไม่งานไม่หนัก
ครับ
อย่างงานเลี้ยงไหมอย่างเดียวแค่ถ้าวางระบบน้ำจบแล้วก็คือ เอ่อแค่แค่ตัดหมอนมาให้ไหมเขาถ่ายขี้ไหมก็ไม่ได้งานอะไรมากมาย
อืม แล้วเราก็ยังยัง
ได้พักผ่อนมันมีเวลาใช่มันมีเวลาพักผ่อนเยอะ
ยังพักผ่อนด้วย แล้วก็ ให้อ่าเพื่อนเพื่อนของเรา
ใช่
ได้มีรายได้ไปด้วย
ใช
เอามอบในสิ่งที่ดีๆมาให้
่ ที่ดีๆที่แน่ๆที่สุดก็คือมันดีต่อสุขภาพ
อื
เพราะว่ามันไม่มีเคมีปนเลย
ม ครับ
พี่พี่ชอบตรงนั้นเพราะว่าพี่อยู่กับเคมีมานาน ทำพุทรานมสดเนาะ
จ้ะ
อ่า
อืมที่ที่รู้จักก็คือทำพุทรานมสด
มันอยู่กับเคมีตลอด ใช่ใช่พี่เป็นประธานกลุ่มพุทราด้วยทีนี้
ใช่
พอทำมานานๆก็มันมีความรู้สึกว่าเหนื่อยล้าแล้วก็
อืม
เหมือนกับพุทราตอนนี้มันมีคู่แข่งเยอะ
อืม
เหมือนตลาดมันมันเป็นมีการแข่งขันสูง
ครับ
อ่าคนที่ปลูกใหม่อะไรเงี้ยใหม่ บางทียังไม่มีความรู้มากก็ทำพุทราไม่อร่อยอะไร แต่ราคาก็ตีกันมั่วตัวไปหมดรำคาญ
อ๋อ จ้ะ
เราก็เลยมาคิดว่าเออพอดีมีโอกาสได้ไปเจอกับ อ่าเพื่อนที่เขาเลี้ยงไหมอยู่เขาก็เลยชักชวน
อืมอืมอืม จ้ะ
เขาก็ไม่ได้ชวนเราเขาอวดเขาเอาว่าไอ้นั้นมันดีตรงนั้นตรงนี้ ซึ่งเราเคยเลี้ยงไหมมาก่อน
อื
เออแล้วความรู้สึกเรายังมีความรู้สึกดีๆต่อไหมอยู่
ม
ก็เคยคิดว่าจะเอาไหมมาเลี้ยงนะ
จ้ะ อื
เอา
ม
ทำเป็นมุ้งเล็กๆเลี้ยงแล้วก็สาวเองอะไรเอง คือพี่เคยสาวไหมด้วยนะสมัยก่อน
อืม โอ้นี่เคยปลูกมาแล้วอ่าเคยเคยทำมาแล้ว
เคย เคยทำมาแล้ว
ไอ้ที่ได้ยินคำว่าเลี้ยงไหมเลี้ยงไหมทุกท่านยังไม่เข้าใจนะว่าต้นอะไรต้นต้นไหม
ต้นหม่อน
อ่าต้นหม่อนนั่นคืออาหาร
ไหมเนี่ยจะกินหม่อนหม่อนนี่คืออาหารของไหม
อ่านั่นแหละ
แล้วก็จะไปพ่นเป็นเส้นใย
อื
ที่เรามาทำผ้าไหมที่เราใส่ที่แพงๆนี่แหละ
ม ว่าง่ายๆคือเลี้ยงตัวหนอนนั่นแหละ
ใช่เลี้ยงตัวหนอนเนี่ยแต่เวลาเราขาย มันจะเป็นเป็นรังไหมไม่ใช่มันจะเป็นรังแล้วเราก็ขายยกรัง
อืมอืม
เราไม่ต้องมาสาวเอง
อืมอืม
แต่ในกรณีที่พี่เคยสาวเนี่ยคือเอาฝักเอารังที่มันเสียรังแฝดรังตายรังบางอะไรประมาณเนี้ยเราไม่ขายก็ซื้อถูก
อืม อืม
เราก็เคยเอาเราเอามาสาวสาวเสร็จเราก็ทำอะไรไม่เป็นเราสาวอย่างเดียว
อืม
เพื่อนแม่น่ะเขา เขาทำพวกทอผ้าเป็น
อืมอืม
ก็เลยเอาไปบอกเอามาเนี่ยแม่จะทอผ้าแบ่งให้ใช้ ก็เลยจะผ้าขาวม้าไหมผืนหนึ่งอยู่นะ
อืม นั่นก็คือการ
อ่า
ที่เราอ่าเลี้ยงตัวหนอนเขาเรียกว่าตัว
ใช่เลี้ยงตัวหนอน เนี่ยตัวไหม
ตัวไหม
เลี้ยงหมอนปลูกหม่อนเลี้ยงไหม
อ่าแต่อาหารของเขาไม่ใช่หญ้าไม่ใช่กล้วยน้ำว้า
อืม
ไม่ใช่แอปเปิล
อืม
อ่าเป็นอะไรฮะ
คือหม่อนคือหม่อนใบหม่อน
ใบหม่อน ใบหม่อนนี่มันลูกมันกินอร่อยอร่อยเป็นพวงๆครับป่ะ
ใช่ค่ะ แต่มันคนละแพคนละพันธุ์ ไอ้ไอ้ลูกเป็นพวงพวงคือหม่อนพันธุ์กินบะกินลูกก็คือเป็นอีกแบบหนึ่งเขาก็จะส่งเสริมและพัฒนาสายพันธุ์ไปทางให้
อ่า อ่า
ให้ลูกยาวลูกใหญ่ลูกหวานลูกสวยใช่ไหม
อ่า อ่าอ่า
แต่หม่อนใบที่เราใช้เลี้ยงไหมนี่มองเห็นน่ะ
อืมอย่างที่เห็นนู่นนะที่เห็นนู่นนะนะ
จะใบใหญ่ๆอ่ะ ใช่ค่ะ
ข้างหลังพี่นะ
เรียกตอนนี้ก็เรียกพันธุ์สกลนครแปดห้า
อืมใบใหญ่ใบโต
ถ้าจะเลี้ยงของบริษัทจุนไหมไทยตอนนี้ก็ให้ใช้ใบนี้ใช้ใบนี้ใบ
อืม เนื้อนิ่ม
ใบเดียว
ไอ้ยใบนิ่ม
ใบใหญ่
ใบใหญ่
ใช่ใบใหญ่เป็นน้ำหนักปปริมาณต่อไร่มันอยู่ไม่ต่ำกว่าพันหกร้อยกิโลกรัมต่อไร่ต่อต่อรอบ
เออ อืมอืม
ซึ่งพอกับพอกับการเลี้ยงไหมหนึ่งกล่อง
หนึ่งกล่องหนึ่งกล่องนี่มีกี่ตัว
ใช่ หนึ่งกล่องอยู่มัน สามหมื่นกว่าไหม
โอ้ยแล้วเวลาเอาเอาพันธุ์เอาที่ไหนอะเอาพันธุ์ตัวหนอนนั่นอะ
อ่าพันตัวหนอนบริษัทเขาก็จะมีรถมาส่งเป็นสายไป
เอามาให้เลย
เราก็วิ่งไปรับเราตามทาง
มันคล้ายๆตัวด้วงไหม
เป็นหนอนแหละค่ะหนอนมันที่หนอนกินใบผักอะไร
หนอนตัวเล็กๆเนี่ยนะ
ใช่
อ่ะเลี้ยงให้มันโตก่อน
ใช่ โอ้พี่เคยเลี้ยงสมัยก่อนพี่เลี้ยงแต่เป็นไข่นะ
โอ้ มันเหรอ
เป็นรังไข่มาเป็นเป็นเป็นกระดาษ เอ สี่ มาแล้วก็ครอบมาเป็นไข่แล้วต้องมาบ่ม
อืม อ่า
มามาบ่มพออุณหภูมิให้มันนั่นมันจะมาแตกไข่ที่เรา
อ่า
แล้วมันก็ลอกคราบสามสี่ครั้งแล้วมันถึงจะเข้าจ่อหมายถึงทำรัง
อ่าเข้ารัง
เออทำรังอ่ะ
อ่าอ่า
ทีนี้ แต่รอบเนี้ยสมัยเนี้ยเขาพัฒนาการมาไกลแล้ว จากพี่เคยเลี้ยงปีสามสิบสามสิบสามสามสี่นะ
อืมอืม
ก็ดูยี่สิบกว่าสามสิบปีไหมสามสี่
ประมาณนั้นแหละ
สี่สี่ห้าสี่หกสี่สามสิบกว่าปีได้กลับมาเลี้ยงอีกครั้งหนึ่งเขาพัฒนาการไปถึงขนาดว่า
อืม
เขาเป็นไหมวัยสามมาที่เราแล้ว
อ่า
เลี้ยงแค่สิบห้าวันคุณวิชัยเลี้ยงสิบห้าวัน
การเลี้ยงนี่เดี๋ยวเดี๋ยวคัดหน่อย
อ่า
การเลี้ยงนี่คือเอาตัวหนอนมาเนี่ย มันตัวเท่าไหนถึงจะเอาไปในใส่ในถาดเห็นเห็นในตะแกรงตะกร้าอะไรเนี่ยไว้ตั้งเรียง
มันมันมันก็เอามา ประมาณก้านไม้ขีดอาณาวัยสามอยู่ประมาณก้านไม้ขีด
เนาะ อ่าอ่าอ่า
สิบสองตารางเมตรต่อกล่องเอามาเลยก็คือวางเอาผ้าเขียววางบนชั้นเนี่ยนะมุ้งเขียวนะ
แมน ครับ
วางรองแล้วก็เอาตัวไหมวางลงแล้วก็เอาหม่อนให้มันกิน
อ่าอ่าอ่า
หม่อนให้กินวันละสองเวลา
อ่า
เช้าเย็นหนึ่งโมงเช้ากับสี่โมงเย็น
ใบใบไม้น่ะนะ
ใช่ให้มันกินตอนเล็กๆก็อาจจะต้องเป็นซอยให้มันกินก่อน
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ใหม่ๆนะพอหนักเข้าก็ให้กินทั้งกิ่งอายุมากก็กินทั้งกิ่งเลยวาดวาดทั้งกิ่งแต่มันไม่ได้กินกิ่งมันกินแต่ใบ
อ่า อ่าอ่า เดี๋ยว สงสัยนิดนึงถ้าเกิดเราไปตั้งไว้เนี่ยอ่ามันมีอะไรคุมมันไหมเพราะว่าแมลงวันมันอาจจะกินตัวหนอนก็ได้นะ
ไม่ก็โรงไหมเราทำเหมือนกับบ้านที่เราติดมุ้งลวด
อ๋อ
ห้ามแมลงวันห้ามหนอนจะต้องมีประตูดักแมลงวัน
อือฮะ
อ่าต้องมีประตูสองชั้นประตูโรงเก็บหม่อนเสร็จก็มีประตูอีกห้องมืดอีกอันนึงเพื่อจะเข้าไปที่โรงไหม
อ๋ออ๋อ ยุงเข้าได้แต่แมลงวันเข้าไม่ได้
แล้วแล้วแล้วไม่ อ่าหมูอ่าหนูอะไรนี่ก็อันตรายหมดเลยค่ะมดมดก็ไม่ได้
ไม่ได้ มดก็ไม่ได้เหมือนกันอีกเพราะว่ามันกินหนอนนะเนาะ
มดก็ไม่ได้ ใช่มดนี่ไปกัดทำลายห้นูนี่กัดไส้ทะลักเลยแหละ
โอ อ๋อ
หนูก็อันตรายอยู่ในไร่เงี้ยจะต้องระวังเรื่องความสะอาดเรื่องความเรื่องเนี้ยไม่ให้มันรกรก
หนู ก็ แม้กระทั่งมดก็ไม่ได้
ใช่มดก็ไม่ได้เคมีก็ไม่ได้ยากันยุงก็ไม่ได้
เพราะมันกินนะ เออ
มันมันคือมันมัน safe มาก
โอ
พี่แล้วทีนี้พี่พี่จะทำว่าพี่ตรงนี้มันเป็น
้
safe zone ของพี่คือ
โอ
บ้ริเวณเนี้ยมันมีแต่พี่ไม่มีคนอื่น
อ่าอ่า
เอาละด้านนี้ก็ติดอุทยานใช่ไหม
อุทยานเขาใหญ่
ไม่มีแล้วตรงนี้เขาก็เป็นบ้านที่เขาไม่ทำเกษตร
อืมอืม
แล้วในบริเวณนี้คือที่พวกพี่ล้วนๆไม่มีใครมาย่อง
อืมมันเป็นบรรยากาศธรรมชาติเลย
ใช่บอกว่ามัน
มีแต่ช้างอย่างเดียว
มันเป็น safe zone ที่ดี
เอาช้างมาไหม
มีแต่ช้าง
ช้าง
ช้างม้าบางทีมันมันเดือนก่อนนี่มันเต้นเดาเต้นดองเลย
<laughs> มันคงคงจะไม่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 ทะเลาะกับไอตัวใหม่นี่เนาะเนาะ
ไม่ไม่อ่าแล้วนี่มันเป็นมันเป็น
เออ
มันเป็นอะไรอ่ะประเด็นหนึ่งที่พี่ต้องต้องการเลี้ยงไหม
อ่า
เพราะว่าอะไรรู้ไหม มันมีไม่ใช่มีช้างอย่างเดียวพี่มีกระทิงด้วย
อ้าว
มีกระทิงด้วยมีช้างด้วยแล้วทีนี้ถ้าปลูกข้าวโพดตอนนี้คือต้องเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตหมดเลยจากปลูกข้าวกินเองก็ปลูกข้าวไม่ได้ซื้ออย่างเดียว
อ๋อ อืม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 
แล้วก็ปลูกข้าวโพดก็ไม่ได้เพราะว่า ปลูกข้าวโพดกับมันช้างก็กิน
อ่า
ช้างกระทิงก็กินหมดทุกอย่างหมูช้างกระทิงกินหมดแล้วทีนี้พี่ก็เลย
อ่า อืม
เรามานั่งคิดว่าถ้าเกิดเราปลูกหม่อนถึงมันกินได้เนาะมันกินได้มันก็รัดขึ้นใหม่ได้
ครับ ครับ
เออก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยเพียงแต่ว่าเราก็คอยไล่เอาเราปลูกข้าวโพดเราก็ไปไล่กันข้าวโพดมันนี่เขาไล่กันทุกวันแต่พี่ว่าปลูกแล้วถ้าเกิดมันสมมุติว่ามันได้มากินจริงๆมันกินเราก็ไล่เอาหรือมันจะกินไปมันไม่ตายคุณวิชัยยิ่งโตมันยิ่งใหญ่มันต้องยิ่งแข็งแรง
อ๋อ เออ เออเออ อืม อืมอืม
แล้ว กัดไปเถอะเดี๋ยวมันก็รัดใหม่ พี่ว่าอย่างนั้นมันไม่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 เสียหายโดยสิ้นเชิง
ครับ
แต่กระโพดกับมันหรือข้าวพวกเนี้ย ถ้าโดนทำลายแล้ว ช้างนำจริงไม่ได้กินมากหรอก เดินลุยมากกว่าเพราะเขาตัวใหญ่
อืม ครับ
แต่กระทิงนี่ฟาดหมด มันสิบสองไร่นี่กินสองวันหมดเลย
เออ เออ ก็เลยไม่เป็นปัญหาเกี่ยวกับที่เราจะเลี้ยงไหม
ใช่ ใช่
อ่า ด้านหลังนู้นก็จะเป็นปลูกใบหม่อน
ใช่
เพื่อเอาเป็นอาหารสำหรับ
ของใหม่
ตัวไหม
ใช่ แล้วพี่ก็ทำโรงตรงนี้
อ่าทำโรงตรงนี้ข้างหลังน้าชัยนี่
ก็ใส่รถมาใส่ ค่ะ
นะฮะ เริ่มยังฮะ
กำลังตัดไม้ค่ะวันนี้
อ๋อ ก็คือ
ก็ ใช้ประหยัดประหยัด
ผ้ามุ้งสีเขียวไอ้ที่ตะข่ายเล็กๆอะนะไม่ให้แมลงวันเข้า
จ้ะ มีทุกอย่างต้องทำทุกอย่างอะต้องมี
อ่าแล้วตาไอ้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 ที่ว่าตะแกรงอาใส่ตัวหม่อนน่ะ
จ่อ จ่อเหรอ
อ่าเป็นไม้ไผ่เหรอ
ตอนนี้มีเขา ไม่ใช่ค่ะ เป็นตะแกรงอ่าอ่าเขาเรียกจ่อลวด
เจาะลวดเอา
จ่อลวดที่จะไปใช้ซื้อเอาของพวกที่คนเขาเลิกทำเอาเป็นมือสอง
เออ แล้วมัน แล้วมันกี่วันนะมันถึงจะมากินใบไม้ได้
โอ้ มันโตมามันก็กินเลย
ไอ้หนอนเนี่ยนะ
ใช่ โตมากินเลย
อ๋อ
มันก็กินจากเอาวัยเล็ก นอนหนึ่งก็จะกินจากยอดสูงลงมาต่ำลงมาต่ำลงมา
อืม
พออายุมากปุ๊บมันตัดกิ่งเลย
อืมอืม เหรอ โอ
ตัดกิ่งแล้วก็วาง้ผ้าสานกันวางบนชั้นเลย ชั้นกว้างสองเมตร
ใช่ โอ้
สลับทางกันเลย
โอ้มันกินตั้งแต่ตัวน้อยๆเลย
มันกิน ใช่ มันกินจากเล็กๆใช่ก็คือมัน
เอามาจากบริษัทก็เอามาตั้งไว้ต้องต้องเอาใบไม้ให้มันละ
ก็คืออาหารของมันไง
เอาใบหม่อนนี่แหละ
ใช่ เพราะมัน
เอาใบกระท่อมได้ไหม
กินได้อยู่มั้ง อ้าวแต่ก่อนมีคนนะที่เขาเลี้ยงกันรุ่นรุ่นมีเลี้ยงรุ่นเก่าอ่ะ
<laughs> เออ
เขา
<chuckles>
หม่อนเขาหมดเนี่ยเขาไปตัดเอาใบข่อยมันกินอ่ะมันก็กินนะ
อ่าอ่า เออเพราะตอนนี้รู้สึกว่าเขาปลูก
แต่มันไม่เป็นไหมมันไม่เป็นเส้นไหม
เขาปลูกไอ้อ่ากระท่อมกันไม่มีที่ขายไง
ใช่ไหม
ก็เลยเอามาให้ใบหม่อนพี่กินดีไหม
นั่นแหละ บอกแล้วว่าทำอะไรที่มันผิดศีลธรรมมันไปไม่รอดหรอก
<giggles> เอออย่าไปแซวเขาเดี๋ยวก็ตอบเอานะลง
<laughs>
YouTube ด้วย <laughs> เอาความรู้ติ่งตรงนี้
เหรอ อ่า
ถ้าสมมุติว่าเราปลูกนู่นนะเราใช้เคมีไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่
อ่า ก็คือเอาเป็นอาหารของตัวหนอนนี่แหละ
อย่างเดียว
อ่ะทีนี้เราอยากจะรู้ว่าในการลงทุนเนี่ย แบบไหนอะไรยังไง
ลงทุนที่ที่เป็นหลักๆที่
คนที่สนใจเขาอาจจะฟังอยู่
ลงทุนหลักก็เป็นโรงเรือน
โรงเรือน
โรงเรือนแล้วก็อุปกรณ์การเลี้ยง
อ่า
ซึ่งอ่าโรงเรือนก็ ตอนนี้จะยกนะ มีความมีความอ่าความกว้างอะนะ
อ่า
โรงเรือนหลังใหญ่มาก ถ้าเป็นนั่นก็คือความกว้างแปดเมตร ยาวยี่สิบสี่ยาวสิบสองเมตร กว้างแปดเมตร
อ่า
ยาวสิบสองเมตร
อ่า
อ่าเฉพาะหลังคาถ้าเกิดเป็นพวกเบนซินชีทหมดเป็นหมื่นละ
จ้ะ
อ่าการลงทุนก็คือแล้วก็มีการซื้อจ่อ มีการทำชั้น มีการซื้อจ่อ มีการใช้ผ้าครอบโรงต้องมีสแลนเชิดสแลนกันแดดเนี่ยนะ
อืม อืม
ลงทุนหนักก็คือจะเป็นโรง
จ้ะ
ต่อไปก็คือระบบน้ำหม่อนปลูกหม่อนแล้วก็มีระบบน้ำ
อืม อืมอืม
แล้วก็ที่ที่หลักๆ คือหัวใจหลักคือน้ำใช่ค่ะ
มีสระนี่
พี่มีสระมีสระสาม
อ่าเพราะไม่แห้งอยู่แล้ว
ใช่ค่ะมีสระสองลูก แห้งก็มีน้ำอยู่บ่อนู้นบ่อพระอาจารย์
อ๋อก็ดูดลงมาได้
แต่อาศัยของวัดก็มี <laughs> เคยได้เคย ใช่ค่ะก็อาจารย์ก็ให้แล้วก็
เออก็มีมีทั้งสองสระนะ
สองสระค่ะ
เออวางแผนไว้ดีมากเลย
ใช่สามนู่นคุณวิชัยสระนู่นด้วย
ก็
แต่ว่าสระนู่นน่ะมันเป็นน้ำที่ไม่ให้น้ำไหลเข้าประมาณว่าใช้น้ำซึมเอาไว้เป็นน้ำสะอาด
ตรงนู้นด้วยนะ อ๋อ จ้ะ
ไว้สำหรับใช้ คือไม่เกี่ยวกับไม่ให้เคมีเข้าเลย
ครับ
แต่ก่อนมันเคยมีคนมาเช่าไร่แปลงนี้ปลูกมัน มันมีเคมีพี่ก็เลยไม่ใช้น้ำหุงข้าวพี่ใช้บ่อนู้น
อ๋อ อืม สรุปแล้วคือการลงทุน อ่าเลี้ยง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 ไหมเนี่ย
ค่ะ
ที่เอาไปเป็นเสื้อผ้าเนี่ยเนาะ อ่าก็ที่พี่พูดเมื่อกี้เนี่ยลงทุนไปแล้วนะฮะในการที่ตั้งโรงเรือน
นะ
ซื้อ
ลงทุนหนักตรงนั้น
อ่าลงทุนหนักตรงนั้น
ต่อไปก็คือซื้อตัวใหม่
หลังคาหลังคาเป็นอะไรได้หลังคาเป็น
หลังคาก็พยายาม
มุงจากได้ไหม
ได้ยิ่งดี
เออเหรอ
หลังคามุงจากยิ่งดี
อ่า
แต่เราไม่สามารถที่ไปหาจากตัวเนี้ย มันหายากมากยากคงยากคา
เออหายากอยู่
มันต้องใช้เวลา
ถ้าเป็นหญ้าจากได้ยิ่งดีแล้วเราใช้มุ้งผ้าบางด้านบนเอา
ได้เย็น เย็น ใช่ กันกันละอองร่วง ทำเหมือนเราเรามุงอ่านอนมุ้งลวดอ่ะ
เออ อืมเห็นที่ทางชัยภูมิเขาเขาใช้ใช้เหล็กทั้งหมดเลย
ทีนี้ เหล็กไม่ดีอะพี่มองถึงว่ามันจะเป็นี
ข้างบนก็เป็นสังกะส
เมทัลชีท
เมกเกนซีดร้อนน่ะ
ได้อย่างนั้นก็ได้แต่มันร้อน
ร้อนเนาะโอ
ร้อนทีนี้เราก็ต้องหาอะไรมาหลบ
้ เดี๋ยวหนอนเดี๋ยวหนอนร้อนอีก
ไม่ชอบอากาศร้อนค่ะ
ไม่ชอบเนาะ
เขาชอบมันเป็นมันมันเป็นพืชเมืองนะ
แล้วมีการเป่าพัดลมไหมในการเลี้ยง
พัดลมเป่าไม่ได้ เป่าได้เป็นบางครั้งคือมันจะทำให้หมอนเหี่ยว
อื
หมอนเหี่ยวเขาไม่กินอีก
ม อืม
มันมีผลกระทบค่ะ ทีนี้ก็
หม่อนเหี่ยวหมายถึงว่าใบหม่อนที่จะเอามาเป็นอาหาร
โดนลมมันก็เหี่ยวใช่ โดนลมมันก็เหี่ยว
อ่าห้ามเหี่ยว
ใช่
ต้องให้สดอยู่ตลอดเวลา
ต้องให้สดตลอดเวลา
หนออ่าตัวตัวหนอน
ถึงจะกินดี
ไหมเนี่ยถึงจะกินใบนั้น
ใช่
โอ้ยเลี้ยงยากเหมือนกันเนาะ
เออยากเหมือนกัน ถ้ามีถ้าเรามีความรู้เราเข้าใจมันแล้ว มันมันไม่ใช่เรื่องยากคุณพิชัยเพียงแต่ว่าเราพยายามทำความเข้าใจว่าเราคือตัวไหม
อืม ครับ
เราไม่ชอบอะไรใหม่ก็ไม่ชอบไอ้ตัวนั้นแหละอ่า
เออ อยากจะรู้อีกอย่างหนึ่งคือในการที่พี่พูดเมื่อกี้เนี่ย กะว่าลงทุนเท่าไหร่
ลงทุนน่ะเหรอ
ในการเลี้ยงเนี่ย
ลงทุนน่าจะอยู่เฉพาะโรงนี้น่าจะเป็น
ตัว หมอยเอ่อตัวไหม
ตัวตัวตัวใหม่นี่ไม่แพงค่ะ กล่องหนึ่งมันอยู่ห้าร้อยกว่าบาท
อ่า ห้าร้อยกว่าบาท
อ่า แล้วก็
มารับได้ที่พี่ติดต่อได้ที่พี่ใช่ไหม
อ่าถ้าจะเป็นสมาชิกก็มาคุยกันได้
ที่พี่เลยเนาะ
คุยกันได้แล้วก็
อ่าท่านใดที่ฟังดูนะฮะสนใจที่จะเลี้ยงไหมกับพี่ อ่าแล้วติดต่อมาได้เลยนะฮะเพราะพี่นาเนี่ยอ่าถือว่าเขาเป็นหัว อ่าประธานหัวหน้ากลุ่ม
หัวหน้ากลุ่ม หัวหน้ากลุ่มหัวหน้ากลุ่ม
นะฮะและประธานอะไรหลายๆอย่างแล้วก็สิ่งที่ดีๆมอบให้กับเกษตรกรเนี่ย
มีมีความรู้เยอะอยู่
อ่าเยอะนะฮะ
แต่ว่า ก็พอเลี้ยงตัวได้ไปเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆก็เรียนรู้ก็เรียนรู้กันไปเรื่อยๆ
มอบไปเรื่อยๆเออเออหลายหลายปีแล้วล่ะรู้จักกันน่ะ เออเรามา
แต่ที่ชอบไหมตอนนี้ที่ว่าหันมาทำเนี่ย มันจะใช้เวลาเลี้ยงสิบห้าวันเอง
อืม
สิบห้าวันในการที่จะเลี้ยงแล้วหนักๆแค่อาทิตย์เดียว
หืม
คือตอนที่มันอยู่วัยห้า
อาทิตย์เดียว อืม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 
สิบห้าวันเลี้ยงเอ่อมาหนักตอนวัยห้าที่มันกินน้ำกินอาหารเยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขั้นกลางนิดนึงลงทุนกล่องหนึ่งห้าร้อย
ห้าร้อยห้าร้อยกว่าบาท
ห้าร้อยกว่าบาทตีหกร้อยอ่ะ
เออ อาตีว่าหกร้อย
หกร้อยบาท
อ่า
แล้วใบใบหม่อนใบอะไรนี่เราต้องปลูกเอาเองละ
ปลูกเองก็ดูแลเรื่องใบหม่อนนี่แหละปัญหาคือ
อ่า อ่าพี่มีการขายต้นกล้าใบหม่อนไหมหรือว่าเอา
รดน้ำใส่ปุ๋ย ไม่ค่ะบริษัทเขามีขายค่ะ
อ๋อเขามีขายเอามาปลูกเอา
อ่าเขาก็เหมือนก็เอาให้สมาชิกทำให้แล้วก็ขายให้สมาชิกนี่แหละ
อื
แล้วก็
ม
ที่ว่ามันได้มันได้เงินไวสิบห้าวันได้เลี้ยงเลี้ยงสิบห้าวันน่ะหนักอยู่อาทิตย์เดียว
อืม อืม
ต้นปีต้นต้นต้นก็ไม่ได้กินเยอะ พอมันจะเข้าจ่อเนี่ยนะ
อืม อืม
มันต้องการอาหารต้องเร่งหม่อนก็ไปหนักตอนนั้นอยู่อาทิตย์เดียวนั่นแหละสี่ห้าวัน
อืม
เสร็จแล้วก็เข้าจ่อมันก็ไปทำรังอยู่ห้าวัน แล้วเราก็แกะไปขาย ไม่ใช่ ใช้เวลายี่สิบวันยี่สิบเอ็ดวันก็ได้เงินไง
เราก็เคยน่าน่าน่าจะฟังพี่พี่นาคุยเนี่ยหมายถึงว่าอ่าเข้าเข้าอะไรนะเขาเรียกเข้าฝัก
ใช่
เข้าฝักก็คือหมายถึงว่า
เขาทำรัง
มันชักใยทำรังแล้วด้านนอก
รักใหญ่ทำรัง
แต่ตัวอ่อนมันอยู่ข้างในตัวเท่านิ้วโป้นิ้วก้อยเนี่ยเนาะ
ข้างใน อาที่เราซื้อกินนั่นแหละ
เออใช่ใช่ใช่นั่นคือนั่นคือจุดหนึ่งละ อ่าในการที่มันกินใบไอ้ตัวนี้ไปเนี่ยใบหม่อนเนี่ย
ค่ะ
อ่ามันก็จะชักใยของมัน
ใช่
อ้อมตัวมัน ตั้งอยู่ในนั้นแหละ
ใช่
โอ้แล้วเอาตรงนั้นไปต้มใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ทำมาเป็น
สาวออกมาเป็นเส้น
เส้น อ่าแล้วก็ไปส่งโรงงานทอผ้า
เอามาไปเรื่อย ใช่
ให้กับบริษัทต่อไป
ใช่
นั่นคือจบตรงนั้น
แต่ของพี่เนี่ยเลี้ยงเป็นรังขายทั้งรัง
อืมยกลุยเลย
ไม่เราไม่ไม่ใครยกรังไปเป็นกิโล
แล้วเขาเอาตัวไปด้วย
ใช่เขา
เราก็อดกินตัวดิ
เอาก็อดกิน <laughs>
โอ้อ่ะทีนี้มาสรุปเจาะหัวใจสำคัญกันนะฮะจากพี่นาก็คือลงทุนอ่าซื้อตัวตัวตัวน้อยๆนั่นน่ะ อ่าตัวใหม่อ่ะก็คือห้าร้อยอ่ะตีหกร้อยต่อหนึ่งกล่องกล่องหนึ่งนับตัวได้ไหมว่าเท่าไหร่
อ่า เขานับอยู่มันสามหมื่นกว่า
โอ้สามหมื่นกว่าตัว
สามหมื่น
อืมสามหมื่นกว่าตัวเนี่ย
สามหมื่นสองถึงสามหมื่นสี่
ในการเลี้ยงที่สิบ
แล้วมีโปรโมชั่นช่วงเนี้ยหน้าแล้งเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
อ่าน่าจะเพราะว่าหม่อนไม่ค่อยมีเนาะ
อืม
เขาให้ตัวฟรีห้าเดือน
ห้าเดือน
แต่แบบพฤษภาเนี่ยเป็นเป็นไฟสุดท้าย
อ้าวฟังไว้นะฮะ
หมดโปรโมชั่นมาพฤษภาเนี่ยแหละ
ฟังฟังไว้ฟังไว้นะฮะใครอยากปลูกรีบรับโปรโมชั่นอ่าก็คือหนึ่งกล่อง
แต่มันต้องปลูกหม่อนประมาณสี่เดือนนะถึงจะได้ขาย
หนึ่งกล่องหนึ่งกล่องสามหมื่นกว่าตัวเนี่ย
ถึงเลี้ยง จ้ะ
โปรโมชั่นอะไรที่เขาให้
เขาเขาค่อยกล่องแล้วค่อยฟรีนะคะ
ฟรีเหรอ ให้ฟรีฟรี
ให้ฟรีห้าเดือนโปรโมชั่นหมดวันเดือนพฤษภาเนี่ยแหละ พี่ก็จะสตาร์ทให้มันทันพฤษภามันจะได้ไหมรู้เนี่ย
โอ้มันก็จะหมดแล้ว มันกี่เดือนแล้วเนี่ยมันจะหมดหรือยังเนี่ย
จะหมดแล้วอีกสองเดือน
โอ้ต้องรีบไปเดโอ้ยท่านฟังแล้วรีบนะฮะ
ใช่ ไม่ทันหรอก
ตัวหม่อนได้ไหมได้ไหม
<laughs> ไม่ทันเพราะว่าต้องปลูกหม่อนมันต้องใช้เวลาสี่เดือน
ไม่ <laughs>
สี่เดือนถึงจะเลี้ยงได้ไหมถึงจะปลูกนี่พี่เลี้ยงพี่นี่พี่ปลูกแต่สิงหานะ
อ๋อเหรอ อ่าอ่า
แต่เอาปลูกไว้เฉยๆแล้วก็ตัวเองก็มาทำพุทราตอนนั้นเนาะ
อื
แต่ก็คือทำพุทราพุทรามันเป็นแล้วก็ต้องรีบมาเอาตรงทางที่มันได้ก่อน
ม อืมอืม
ก็เหมือนปลูกตรงนั้นทิ้งนั่นแหละ
ในฐานะที่พี่นามีความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับเลี้ยงหมอนเลี้ยงไหม นะฮะด้วยใบหมอน นะฮะอ่าสถิติที่ที่ที่ฟังคร่าวๆมาจากบริษัทเนี่ยก็คือในการลงทุนกล่องละหกร้อยบาทสามหมื่นกว่าตัวเนี่ยคิดว่าสิบห้าวันเนี่ย ขายได้ให้กับบริษัทเนี่ยได้เท่าไหร่ครับหนึ่งกล่อง
หนึ่งกล่องเขาเคยได้ถึงหมื่นห้า
กล่องละหมื่นห้าลงทุนหกร้อยเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ป๊าดลูกค้าเพียบงานนี้
เนี่ยใบหม่อน
อ่าเนี่ยดูใบหม่อนเอามาดูใกล้ๆหน่อยฮะโอ้โหเดี๋ยวน้าชัยเอาใบกระท่อมมาขายดีกว่า
<laughs>
<chuckles> นี่ฮะ ใบหม่อน
เอาเป็นชาเป็นหม่อนก็ได้นะ
ฮะ
คุณวิชัยปลูกขายเป็นชาก็ได้เขาก็ซื้อโลละเขาซื้อโลละสิบบาทตอนนี้ไทยซิลซื้ออยู่
ทำชา เออเหรอ อื้อหือน่าเข้า
เนี่ยโลละสิบบาทค่ะ
สุดยอดอ่ะ
แต่ว่าต้องปลอดสารจริงๆนะไม่มีต้องไร้สารไม่ใช่ปลอดสารคำว่าปลอดสารนี่คือฉีดเคมีได้แต่ในปริมาณที่ปลอดภัยต่อผู้บริโภค
เหรอ โอ้โห เออเออ อ่าอ่า
แต่คำว่าไร้สารนี่คือกระบวนการการผลิตทุกอย่าง
อ่าอ่า
ห้ามมีเคมี
อ่า
คือใบหม่อนนี่ถ้าจะให้เลี้ยงไหมจริงคือไร้สาร
อ่าอ่า
ไร้สารจริงๆห้ามห้ามเคมีทุกอย่าง
โอ้มันก็ไม่ยากนะพี่นน้องฟังดูอ่ะก็คือการปลูกนะการปลูกไม่ยากแต่ต้องระวังอย่าห้ามใช้เคมี
ไม่ได้ยาก ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โหเพราะหนอนมันกินไม่ได้อยู่แล้วตายอ่ะ
แล้วก็แล้วก็ ไอ้แปลงข้างๆเรานี่ก็ถ้าเขาใช้เคมีใช้โดรนนะพวกนี้ไม่ไม่ใช้ไม่ได้เลย
อ๋อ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 เห็นไหมฮะตะกี้ฟังแล้วสะกิดใจไหมฮะน้าชัยยังสะกิดใจเลยฮะไอ้ที่ว่าลงทุนหกร้อยแล้วก็สร้างโรงเรือนมองดูแล้วพี่นาฟังพี่นาเล่าเนี่ยมองดูมันยุ่งยากมากนะฮะเออหลังคาเป็น
ใช้ไม่ได้เลย คนไม่เคยก็ดูว่าดูยุ่งยาก
อ่า ฟังเห็นไหมฮะแต่ผลลัพธ์ออกมาหนึ่งกล่องนะได้ถึง
หมื่นกว่าค่ะ
หมื่นฟา
อ่าเห็นก็ว่าเห็นว่าขั้นขั้นต่ำสุดก็ได้หมื่นสอง
ใช้เวลาสิบห้า โอ้โหสิบห้าวันเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ตายเลย
เอ่อเมื่อเมื่อครั้งที่แล้วรู้สึกว่าทางทางเลยหรือเปล่าเขาเลี้ยงเจ็ดกล่อง
อ่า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 
เขาเลี้ยงประจำเลี้ยงมายี่สิบห้าปีเจ้านี้
อ่าอ่าอ่า
เจ็ดกล่องเขาได้แสนกว่าแสนสี่
ว้าย
ได้มา
นอโอ้โหเป็นสิ่งที่ดีเลย
อันนั้นคือเขาทำแบบเขาปลูกมันไปเลยร้อยไร่เลยเขาจัดแปลงดีมากมันเป็นอาชีพที่น่าสนใจพี่ว่าที่ชอบเนี่ยคือมันได้สุขภาพ
อืมความรู้ดีมาก อืม อืม
ขอให้มีน้ำพอ
แต่น่าใจว่าสิบห้าวันน่ะ
ปุ๋ยนี่คือปุ๋ยนี่คือชอบพวกปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอะไรนี่ชอบมาก
แล้วเขากำหนดไหมว่าต้องปลูกอ่าต้องต้องเลี้ยงกี่กล่อง
ไม่ค่ะ
แล้วแต่กำลังของเรา
เขามีตั้งแต่อ่าเขาจะเรียกตอนนี้เขาเรียกหนึ่งสลึงห้าสิบสตางค์
อ่าอ่า
สามสลึงหมายถึงถ้าหนึ่งสลึงคือเศษหนึ่งส่วนสี่กล่อง
อ่าอ่า อ่าอ่า
อ่าห้าสิบตังค์ก็คือครึ่งกล่อง
อ่า
เขาเขาให้เราเลี้ยงตามหมอนเราเราคำนวณปริมาณว่าเราไปดูเลยว่าหมอนเราเนี่ยปกติแล้วไร่หนึ่งพันพันหกร้อยโตเอ่อพันหกร้อยกิโล
อ๋อ อืม
เอ่อเราเราก็ไปนับเลยต้นหนึ่งมันจะประมาณกี่กิโลเราเราคำนวณได้เขามีสูตรคำนวณของเขาอะ
อืม อืม
แล้วทีนี้ถ้าเกิดเราคำนวณแล้วมันไม่ได้เราก็ต้องเลี้ยงตามนั้นแหละเลี้ยงตามที่เรามีหมอน
อืมการเก็บนี่เอาใบหม่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยใบเนี้ยเอาพี่เอามานี่หน่อยเราเก็บเองแหละ
ค่ะ ทำเองค่ะ
ไม่ใช่ให้คนอื่นมาเก็บไม่ใช่บริษัทมาเก็บอะไรทั้งนั้น
เก็บเองทำเองไม่ไม่เราเลี้ยงเองกระบวนการเรารู้
บริษัทจะมาแค่วัน
ไม่เขามาซื้อ
เอาเลยจ่ายตังค์
มาซื้ออย่างเดียว
เดี๋ยวนั้นเลยเงินสดด้วย
ใช่ ใช่
เห็นไหมฮะผู้ชมครับฟังจากพี่นาเล่าเนี่ยทุกคนที่มีอาชีพอ่าอื่นแล้วก็มาเปรียบเทียบดูนะฮะในด้านการเกษตรเราทำแล้วไม่ได้ผลแล้วก็นะฮะท่านที่กำลังตกงานแล้วก็ว่างงานเนี่ยทุกสมาชีพเนี่ยไม่ต้องไปผูกคอตายนะฮะไม่ต้องไปสิ้นหวัง <chuckles>
<laughs>
เออมีหลายอาชีพมากเลยที่
มีหลายอาชีพมากให้เลือกแต่มาทำ
ที่ที่ติดหนี้แล้วไม่รู้จะหาวิธีปลดหนี้ยังไง
ใช่
นะฮะแล้วก็หาหนทางไม่ได้ก็เอาเชือกรัดคอกระโดดน้ำตายนะฮะมีดแทงตัวเองนะฮะอย่าทำนะฮะมาหาพี่นานี่ครับโทรได้ที่เบอร์
<laughs> ศูนย์หกสี่ อ่า สามสองหนึ่ง สองหกแปดหก ค่ะ
อีกครั้งครับ
ศูนย์หกสี่ สามสองหนึ่ง สองหกแปดหก
อ่ะได้ยินกันชัดนะฮะท่านใดที่คิดว่าทำได้ลงทุนหนึ่งกล่องหกร้อยบาท นะฮะแล้วก็สร้างโรงเรือนมาเรียนรู้จากพี่นาติดต่อและโทรมาฮะรับทุกจังหวัดได้ไหมฮะ
ได้
โอ้โหสุดยอดนะฮะผู้หญิงใจเด็ดของเรา
แต่จะติดติดติดต่อบริษัทได้เพราะว่าบริษัทเขามีเขามีคนเครือข่ายที่มีเจ้าหน้าที่เขาไปดูแล
อือหือ
เขาว่าเขาดูแลนะเราเราเราเลี้ยงใหม่ๆเจ้าหน้าที่เขาจะส่งคนมาดูแลให้เลย
จ้ะ อ่า
มาสอนเลี้ยง
ครับก็ลองดูนะฮะว่าอ่าในสิ่งที่ที่พี่นานะฮะเป็นผู้นำสุดยอดอยู่แล้วตอนนี้ก็ถือว่าอยู่ในราชการด้วยเนาะ ก็เป็นอบตนะฮะเป็นผู้นำเนี่ยที่รู้จักน้องก็นานหลายปีด้วย
โอ้สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปีแล้วนะฮะก็ถือว่าเห็นพี่นาเป็นต้นแบบนะฮะเป็นต้นแบบในการที่ช่วยเหลือสังคมช่วยในด้านการเกษตรนะฮะอ่าลดต้นทุนอะไรต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น
เรารู้จักกันสิบกว่าปี สี่สิบห้าปีได้ แกทำดาวเรืองเนาะวิ่งปากคลองตลาดนะ
อ่าอะไรก็แล้วแต่ที่ดีๆพี่นาก็จะมอบ
สิบห้าสิบหกปีแล้วแม่นะ
นะให้กับพี่
จำสิบห้าสิบหกปี
ชาวไร่ชาวสวนมาตลอดนะฮะหลายเป็นสิบกว่าปีนะมาเจอกันวันนี้พี่นาก็ยังอุดมการณ์เหมือนเดิมก็คืออยากให้ทุกท่านพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรมีรายได้วันนี้ก็น่าจะขอเป็นตัวแทนกับเกษตรนอกฤดูนะฮะของคุณพ่อดร.ปรีชาสนับสนุนโดยพรรคมิติใหม่นะฮะอยากเป็น แนวทางนะฮะให้เป็นสื่อกลางสำหรับพี่นากับเกษตรกรที่ต้องการมีรายได้นะฮะติดต่อมาที่อีกครั้งครับ
ศูนย์หกสี่ สามสองหนึ่ง สองหกแปดหก ค่ะ
อ่าได้ยินนะครับก็ถือว่าสิ่งที่ดีๆรอทุกท่านอยู่นะฮะอย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจนะฮะหรืออ่าอย่าไปอ่าคิดอะไรที่มันไม่ได้ผลประโยชน์มาที่ครับโทรมาที่พี่นาสิ่งที่ดีๆรอท่านอยู่ครับในการเลี้ยง
ไหม
ไหมด้วยใบ
ปลูกหมอนเลี้ยงไหม หมอน
หมอนได้ตังกล่องหกร้อยละ
หมื่นกว่า
หมื่นฝ่าเห็นไหมฮะสิบห้า
ห้าวัน
สุดยอดจริงๆ
ห้าวันได้เห็นเงิน
นะฮะลองเปรียบเทียบดูนะลองเลี้ยงดูสักร้อยกล่อง หรือพันกล่อง เราไปคิดเองฮะฝันหวานคืนนี้พบกันรายการเกษตรนอกฤดูของคุณพ่อดร.ปรีชาไข่แก้วและก็สนับสนุนโดยพรรคมิติใหม่แนวคิดสร้างสรรค์ดีๆของเกษตรไทยครับอยู่ได้นะจ๊ะพี่นาจ๋าสวัสดีจ้ะ
อยู่ได้ค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า